สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุริพรเพียรธรรม เจ้าของบริษัทหมูปิ้งนมสดคุณยุ้ยค่ะ บริษัทผลิตและจำหน่ายหมูปิ้งนมสด หมูปิ้งโบราณ ไก่ปิ้งนมสดค่ะ ปัญหาที่เราเจอในการประกอบธุรกิจครั้งแรกคือปัญหาของพนักงานค่ะ เพราะการเสียบหมูเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือและความชำนาญ มีบางบริษัทบางห้างร้านที่จะให้เราทำ OEM ผลิตให้เขา แต่ด้วยการที่เราขาดมาตรฐานบางอย่าง เราก็ทำให้เราเสียสิทธิ์ตรงนี้ไป รู้สึกว่าเราต้องรีบขอใบรับรองมาตรฐานให้ไวที่สุด เพราะมาตรฐานคือความเชื่อมั่น มากขึ้น 100% ค่ะ และสามารถเพิ่มยอดขายได้มากกว่า 100% ค่ะ น้องสาวแนะนำค่ะ เพราะเป็นหน่วยงานที่ได้รับรองมาตรฐานจากภาครัฐ การบริการที่รวดเร็วในกระบวนการขอใบรับรอง ทีมงานตรวจตรงไปตรงมา มีมาตรฐานในการทำงาน ตรวจเร็วกว่านี้ค่ะ แนะนำค่ะ เพราะประทับใจการทำงานของ RIC ค่ะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย หมูปิ้งนมสด หมูโบราณ ไก่ปิ้งนมสด จากโรงงานที่มีมาตรฐาน ติดต่อผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ